สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันวันนี้อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้เป็น ธนาคารทหารไทย แล้วก็ตรงนี้ท่ารถแปดหนึ่งนะฮะ กรุงเทพการเข้าไปจะเป็นบขสกาญจนบุรีครับ ตอนเช้าๆที่นี่มีของกินเยอะนะครับ ก็
เจครับอาหารเจครับ
โจ๊กบุญรอดนะฮะมีโจ๊กบุญรอดนะฮะ
อันนี้กันเลย
นี่ครับโจ๊กบุญรอด แล้วก็มีอาหารเจด้วยครับ ถ้าใครทานเจขายทุกวันหรือเปล่าครับอาหารเจ
ขายทุกวันครับทุกวันครับ
อ๋อครับนี่ครับอาหาร
ทุกวันครับ
อาหารเจเมืองกาญ
ครับอาหารเจเมืองกาญนะฮะครัวเจการครับ
อืม
ร้านใหญ่อยู่
อ๋อครับ แล้วก็นี่หมูปิ้งครับ
ต้องแจกบัตรคิวครับ
มี ร้านกาแฟ นะครับ ตรงนู้นมีร้านต้มเลือดหมูด้วย หน้า รถกรุงเทพการครับมีปังปังขนมนะฮะ ตู้บุญเติมแบบสั่งน้ำได้ด้วย แล้วก็มีแผงหนังสือครับ จริงตรงนี้เนี่ยยาวไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึงนู่นนะครับหอนาฬิกาด้านนู้นที่เป็นทางแยกไปพนมทวนนะกลางคืนเนี่ย จะมี โต้รุ่งขายครับ เยอะฮะ แต่ว่า อันนี้ตอนเช้าก็จะมีเป็นโซนนี้ฮะ มีเจ๊แดงข้าวเลือดหมู นี่ครับข้าวเลือดหมูเจ๊แดงนะฮะ เจ้าเก่าดั้งเดิม
ค่ะนะ ค่ะ ของดีอร่อยเมืองกาญค่ะ
ด้านนู้นก็มีแพนเค้กบ้าบินนะครับ โอ้มีทองม้วนสดด้วย ครับ แล้วก็มี ข้าวเหนียวหมูหวานหมูเค็มหมูฝอยแล้วแต่เลือกหน้านะครับ แล้วก็มีขนมครก นี่ครับ นู่นรถกาญจนบุรีราชบุรีรถเหลือง คลาสสิกออกไปนะฮะ ก็เป็นจุดอาหารเช้าที่เมืองกาญครับผม สีสวยนะรถหลายที่ หลายสายที่การนี่รถสวย นี่ครับ แบงค์ฐานไทยครับตรงนี้ก็ธนาคาร ยู โอ บี นะฮะ ทานขนมหลายอย่าง อันนี้กาแฟไทยครับ บรรยากาศสบายๆชิวๆ นะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผม